เรื่องแปลกๆแบบบุญชูเสนอตอนรถพุ่มพวงมาแล้วจ้ารายงานโดยบุญชูกะมุตมาโนด ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้นะครับเรื่องแปลกๆแบบบุญชูนะครับจะพาท่านมาพบกับอาชีพที่แปลกๆที่น่าสนใจนะครับนั่นคือนะครับรถ พุ่มพวงนะครับหลายท่านบอกว่าแหมถ้าเป็นพุ่มพวงเนี่ยนะครับก็จะต้องเป็นในเรื่องของนักร้องดังนะครับที่ในอดีตนะครับจริงๆแล้วนะครับผมก็ไม่รู้ที่มาที่ไปเหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจแบบนี้นะครับก็คือรถพุ่มพวงเนี่ยนะครับจะมีอยู่ด้วยกันสองแบบนะครับแบบเรียกว่าจักรยานยนต์พ่วงข้างแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นรถกระบะนะครับคล้ายๆกับฟู้ดทรัคอย่างนี้แหละครับ ก็มาที่นะครับตลาดสดแม่ทองคำครับใกล้สี่แยกแม่ตำอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับผมก็ได้มาซื้อผักผลไม้ที่นี่ครับก็มาเห็นหลายครั้งหลายครานะครับก็ได้เห็นกับการเตรียมตัวนะครับการเตรียมสินค้าต่างๆนะครับของ เอ่อรถพุ่มพวงนะครับซึ่งก็มีสินค้าหลากหลายชนิดเรียกได้ว่าเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าเป็นตลาดนะครับเป็นตลาดเคลื่อนที่ก็ว่าได้นะครับก็ได้เข้าไปพูดคุยไปสอบถามกันนะครับว่า ค้าขายเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็มีขนมแล้วครับนี่ขนมขนมมีหลายอย่างขนมจีบขนมเค้กโอ้โหนะครับเรียกได้ว่าไปจอดที่หน้าบ้านนะครับเดินออกมานะครับอยากกินข้าวหลามก็ได้กินอยากกินสาลี่ก็ได้กินครับนี่มีหงมีเห็ดกับข้าวโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับก็มา ให้ท่านได้ชมกันนะครับว่ามีธุรกิจแบบนี้นะครับนี่คือนะครับรถพุ่มพวงนะครับผมก็ได้พูดคุยกันว่าเรื่องการค้าการขายเป็นยังไงเขาก็บอกนะครับว่าบางทีนะครับก็มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านนะครับที่อยู่บ้านแล้วก็พอดีว่าไม่มีลูกหลานนะครับจะซื้อกับข้าวอะไรทั้งทีก็มาตลาดก็ยุ่งยากนะครับ ก็ใช้บริการรถแบบนี้รวมทั้งนะครับบางท่านที่อาจจะมาตลาดแล้วนะครับหรืออาจจะมีสินค้าหรือว่ามีเครื่องเคียงในการ ผัดหรือว่าในแกงมันอาจจะขาดหายไปบ้างนะครับก็มาตลาดก็เสียค่าน้ำมันก็ซื้อที่นั่นเอาเลยนะครับขาดผักชีขาดตะไคร้หรือพริกอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้นะครับก็กำลังมีการจัดกันเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการนำสินค้านะครับเรียกว่าเป็น อาหารบริโภคเป็นส่วนใหญ่นะครับปลาทงปลาทูมีหมดครับอันนี้มาเลยครับ อันนี้ก็บอกว่ากาดเคลื่อนที่ครับท่านผู้ชมนะครับก็ต้องมาลองดูนะครับว่าผมเห็นว่าโอ้โหนะครับมีสินค้านี่กำลังจัดในช่วงเช้านะครับช่วงเช้าที่ผมไปนี่ก็ประมาณสัก แปดโมงครึ่งครับกำลังจัด ผักผลไม้ แล้วก็มี อาหารประเภทเนื้อประเภทปลาปลาทูนะครับเยอะแยะมากมายนะครับเหมือนกับ เราเอาตลาดนะครับเคลื่อนที่นะครับขับรถไปจอดปุ๊บ อยากได้อะไรเหมือนกระเป๋าโดเรมอนนะครับหยิบออกมานะครับอยากได้อะไรก็ได้ทั้งหมดแล้วนะครับผมมีเยอะแยะมากมายขนมขบเคี้ยวโอ้โหนี่เป็นเขาเรียกว่ามันอะไรนะครับมันแก้วหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> เอาไว้เอ่อเผานะครับในช่วงหน้าหนาวเนี่ยหรือว่าเอาไว้นึ่งทานก็อร่อยอร่อยนะครับก็สอบถามกันไปนะครับว่าธุรกิจนี้ก็ทำกันมานานแล้วบางท่านบอกทำมาได้เกือบยี่สิบปีเลยนะครับความเป็นมาของรถพุ่มพวงซึ่งแต่ก่อนก็บอกว่า เป็นรถทั่วๆไปหลังๆนี่ก็ ชาวบ้านนะครับมาเห็นเข้าก็เลย เรียกว่ารถพุ่มพวงนะครับวันนี้ก็นำมารายงานอย่างนี้นะครับก็เป็นเรื่องแปลกๆแบบบุญชูกับรถพุ่มพวงนะครับเจอที่ไหนก็อุดหนุนกันอะไรกันครับจากกระผมบุญชูกะมุดมาโนดครับ